มาแล้วจ้า ประกาศผล fan art ปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องขอโทษด้วยที่ล่าช้ามาถึง สอง เดือนเลย โดยที่เกณฑ์การตัดสินนอกจากความสวยแล้วยังให้คะแนนพัฒนาการพิเศษด้วย ไม่พูดเยอะประกาศเลย รางวัลที่หนึ่งได้รับ Wacom วัน เอส New Model จาก Wacom ได้แก่ น้องเลมบิบู ผลงานของน้องเลมบิบูนั้นนอกจากเขียนมาสวยทุกรูปแล้วยังมีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วยังสื่อถึงตัวละครที่วาดในรูปแบบที่น่ารักน่ารักอีกด้วย รางวัลที่สองแว่น Ophtus Spy X Family สุดน่ารักน้องอาเนียได้แก่ น้องชินนามอน เป็นผลงานที่มีความเนียบและความตั้งใจมากๆ สวยสมบูรณ์แบบไปเลย รางวัลที่สามถึงสี่แว่น Ophtus Hover สองจุดศูนย์ และแว่น Ophtus Hover ได้แก่ น้องไมมินและน้องมีนครับผมต่อต่อมารางวัลที่ห้าถึงสิบ กระเป๋าสะพายไหล่สตูดิโอจิบลิจาก Uniqlo พร้อมกับผ้าปิดตา Ophtus Spy X Family ได้แก่ อัลปาก้าอุกะอุกะ คารุมะ มูมู ข้าวปั้น เพียส และอิน โดยที่ทั้งหมดนี้น้องๆวาดมาสวยเหมือนกันตัดสินน่ะลำบากมากเลย ถ้าหากว่าใครไม่ได้รางวัลข้างต้นแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะขอรับ แต่ยังไงซะผู้เข้ารอบที่เหลือตามนี้อีก ยี่สิบ ท่าน จะได้รับของที่ระลึกเป็นตุ๊กตาจูอี ซึ่งหลังจากนี้จะหมดแล้วนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นของแรแล้ว ผู้ที่ได้รับของที่ระลึกเป็นตุ๊กตาจูอีได้แก่ เอ็ม ฟาฟ้า พี เอ็กซ์ พาย วาย เอ็น วาย ยู เชีย เรน เอิงเอิญ โมโมจิ โอ โอชิ กีตาร์น้อยลันลา ขวัญพร ดาริน นัส มิว มี่เฟิง รัชนีกร อาย อิงฟ้า ลูกคุณหนู และพัชราภา แทนแทนสำหรับปีนี้มีน้องบางคนที่ได้มาเป็นนักวาดมีผลงานในช่อง ปีหน้าจะไม่ได้รางวัลแล้วนะครับ จะได้แค่ของที่ระลึกแทนจ้า และใครที่เคยได้รับของที่ระลึกเป็นตุ๊กตาจูอีไปแล้ว แต่ปีนี้ได้ซ้ำแจ้งมาได้นะครับ เดี๋ยวทางทีมงานจะหาของอย่างอื่นให้แทนครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องเรา รวมถึงสปอนเซอร์ได้แก่ Wacom Thailand และ Ophtus เราถึงได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า fanart ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ